ล่าสุดค่ะมีรูปภาพเปิดเผยออกมาใหม่นะคะจากคุณนิโคลัสค่ะก็คือพี่ที่เปิดเรื่องซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสามเลยนะคะแล้วก็มีการแท็กหาคุณแซมน้องลิซ่าด้วยค่ะตั้งแต่ After Party ตอนนู้นตั้งแต่ปาร์ตี้รอบก่อนนู้นนะคะนานมาแล้วซึ่งน้องลิซ่าตอนนั้นก็กำลังเต้น How You Like That น่ารักมากค่ะตอนนี้นะคะตอนของคุณนิโคลัสยังเป็นปริศนาผู้ใดโดนยิงหรือว่าอย่างไรมีคนเดาๆนะคะว่าอาจจะเป็นคุณแซมหรือเปล่าถ้าหากว่าดูจากภาพ title นะคะมันจะมีเหมือนกับเป็นคนลอยมากับดอกบัวในสระน้ำแบบนี้นะคะแล้วก็บังเอิญบังเอิญชื่อของคุณแซมนะคะอยู่ซ้ายมือของพี่นิโคลัสด้านไปอยู่ช่วงนั้นพอดีนะคะในภาพจิตรกรรมใดๆอ่ะจะใช่หรือเปล่าบางคนก็บอกว่าเป็นแม่ของคุณนิโคลัสในเรื่องหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่านี่คือฉากที่ไทยนะคะโดนตัดออกคือจะมีฉากด่าพระด้วยนะคือคุณแซมจะเดินไปขอพรพระใช่ไหมแล้วก็บอกว่าอะไรวะก็บอกว่าขอให้แม่กูไม่เป็นไรไงไอ้หอกซึ่งซีนนี้มันอาจจะทำให้ได้เห็นว่านั่นไงเพิ่งขอพรไปแต่แม่โดนยิงซึ่งศพที่ลอยมาก็อาจจะเป็นแม่ของคุณนิโคลัสในเรื่องก็ได้ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้นะคะไมค์ไวท์เคยให้สัมภาษณ์ว่าจะทำแบบว่าเสียดสีเสียดสีหน่อยประมาณนี้อ่าแต่ว่าเขากลัวที่จะเสียดสีมากไปหรือเปล่าคะอาจจะกระทบจิตใจนะนะก็เลยมีการตัดออกค่ะสำหรับไทยอ่ะลูกสาวของเราน่าจะกำลังแดนซ์อยู่นะคะนั่นน่ะสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้สุดๆเลยนะคะขนาดว่าแสงของร้านเป็นแบบนี้นะคะแต่ก็ยังดูออกเลยค่ะว่าน้องมุกของเราเนี่ยแก้มแดงใช่ไหมคะเต้านี่เลยนะคนถึงรักคนถึงเอ็นดูนะคะคือแอดไปดู ไอ จี ของแต่ละคนนะคะพี่ๆนักแสดงเขาจะมีภาพแบบว่าบรรยากาศไป hang out กันเยอะมากเลยอ่ะซึ่งก็ได้ยินมาก่อนหน้านี้นะคะคุณเอมมี่ลูวูดก็บอกว่าตอนที่อยู่รีสอร์ทนะคะคือน้องลิซ่าก็มักจะจัดปาร์ตี้แล้วก็เรียกทุกคนมานะคะแล้วก็แนะนำให้คุณเอมมี่รู้จักคนอื่นๆด้วยประมาณนี้มันเจ๋งมากซึ่งแอนมองว่านั่นคือการละลายพฤติกรรมแต่ว่ากองถ่ายนี้เขาน่าสนุกจริงๆนะคะเนี่ยเขามีแบบปาร์ตี้ตลอดแล้วก็สนุกมากทุกคนคือไป hang out กันบ่อยๆเลยแถมคุณแซมกับคุณซาร่าแคทรีนโฮกค่ะเธอบอกว่าไม่ได้เข้าซีนกับน้องลิซ่ามากมายแต่ว่าไปเที่ยวบาร์ไปเที่ยวอะไรด้วยกันเนี่ยนำทีมโดยน้องลิซ่ากับพี่เทมนะคะบ่อยมากๆเลยทำให้สนิทสนมกันค่ะแล้วก็ภาพนี้ของเราลิซ่าก็คือเอ้าเอ้าเอ้า enjoy สุดๆเลยดังนั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเก็บตกเก็บตกจ้าเจออะไรน่าทำนายแอดก็จะรีบนำมาเมาส์เลยนะคะแม่ๆ